สวัสดีครับชิก้าครับมาจากมาลีครับ
ชื่อโอมครับมาจากมาลีเหมือนกันครับ
มาทำบุญครับเมื่อคืนเจอผี
เจอผีเจอผี
รู้จักเขาไหม ไม่รู้จัก แล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัว
กลัวครับ
กลัวครับกลัวครับ
แล้วถ้ากูหลอกมึงบ้างล่ะบ้า มึงก็กลัวเหมือนกูแหละโถคิดมั่งสิเว้ย
ก็เลยมาทำบุญครับ
แล้ววันนี้ทำบุญอะไรไปบ้างครับ
เป็น ปลูกต้นโพ
ปลูกต้นโพปลูกต้น
นี่คือนักแสดงเขาแสดงออกมาจากใจมึงเล่นออกมาจากใจแล้วเมื่อไหร่ก็ดี
ทราบจากที่ไหนบ้างครับ
ใน Facebook ครับคิดว่าดีครับควรจัดหลายๆปีครับเด็กๆโรงเรียนอะไรอย่างงี้เขาน่าจะได้ควรจะมาได้รับบุญครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออกพูดไงดี
ก็ผมคิดว่าก็ดีครับแบบว่าจะได้เชิญชวนคนมาเที่ยวที่ย่าโมแล้วก็มาทำบุญที่ย่าโมกันเยอะๆครับ
เป็นคนชัยภูมิครับ
ครับอยู่โคราชครับ
มาจากกองพันสวรที่22ครับพัน ครับพันส่งครับอ๋อ ก็คือวันพรุ่งนี้ผมจะไปสอบนักเรียนนายสิบทหารบกครับผมไหว้ยาโมเสร็จแล้วเห็นความสวยงามของต้นโพครับก็เลยเดินเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรก็เขียนก็เดินเข้ามาเห็น เป็นการเหมือนจะเขียนชื่อตัวเองเข้าไปที่ต้นโพและจะมีพระสงฆ์90,000 รูป
90,000 รูป 90,000 รูป
มาสวดครับก็เลยลองเขียนดูครับ ใช่ครับพระสงฆ์10,000 รูปครับ
ก็ปกติก็เห็นข่าวอยู่แล้วครับ
ก็ฝากเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตใจสวยงามอยากจะมา ตักบาตรทำบุญครับ เชิญมาตักบาตรที่บูธได้ครับอยู่ที่ อนุสาวรีย์ย่าโม
มาตักบาตรวันที่ 9ไม่ได้ตักบาตรที่บูธวันที่ 9มันจะตักถนนสองเส้นหน้าย่าโมโอเค เริ่ม
ก็เชิญประชาชนที่มีจิตใจสวยงามอยากจะมาร่วมทำบุญครับมาตักบาตรวันที่ 9 ครับ
ตักบาตรหมื่นรูปต้องไปรวยได้เริ่มจากการให้ตักบาตรโคราชต้องไปรวยได้เริ่มจากการให้ตักบาตรหมื่นรูปต้องไปรวยได้เริ่มจากการให้ตักบาตรโคราชต้องไป